ขาอ่อนหมดเลยค่ะแม่แม่ งามงามก่อนงามข้าวเหนียวด้วยนะคะพ่อหนึ่งของสามข้าวเหนียวมะม่วงงาม ดูป้าแสนยอดดูป้าแสนขอครับขอขออยากกินข้าวเหนียวมะม่วงแล้วครับขอครับหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูจะกินทั้งถาดเลยหนูจะกินทั้งถาดเลยกินวันนี้หนูจะกินวันนี้หนูไม่อยากกินพรุ่งนี้หนูอยากกินตอนนี้นะจ๊ะหนูไม่ยอมนะโอ้หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมโอ้ไม่ยอมไม่ยอมโอ้ไม่ สวัสดีค่ะแม่แม่ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะวันนี้ค่ะมีข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ข้าวเหนียวแอปเปิลนะคะ ให้น้องนางกินตั้งแต่เช้าเลยนะคะสวัสดีทุกๆท่านเช้าวันอาทิตย์ด้วยนะคะแม่แม่จะเห็นเกล็ดๆขาวๆตรงนี้คืออะไรน้องนิกน้องช้างกินได้หรือเปล่ากินได้นะคะเป็นเกลือนะคะแม่แม่โรยท็อปปิ้งเป็นเกลือค่ะนี่จะเป็นข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวนึ่งสุกเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะนี่ก็จะเป็นมะม่วงเป็นแอปเปิลขอบพระคุณพี่นกเล็กมากๆเลยนะคะสนับสนุนทั้งมะม่วงทั้งแอปเปิลมาให้ลูกนางค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเช้าๆวันนี้กับอาหารฟินๆลูกนางจะชอบไหมไปดูกันเลยค่ะ น้องนางสวัสดีค่ะด้วยลูกโอ้สวัสดี สวัสดีค่ะไม่ทันค่ะแม่จ๋าโอ้ย ยาแม่ปุ้มสนับสนุนไว้ให้ก็ เออ อดใจไม่ไหวนะอดใจไม่ไหวอยากกินข้าวเหนียวด้วยอู้เห็นมะม่วงแล้วค่ะเห็นไหมข้าวเหนียวมะม่วงแล้ว
นั่งลงก่อนเลยใครอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงนั่งลงก่อนนั่งลงดีๆก่อนนะกินดีๆนะ
ว้าว ทำไมน่ากินอย่างนี้
นี่
โอ้โห
นั่งลงก่อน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 ไหนนั่งลงนั่งลงก่อน
ย่าก็หิว ข้าวเหนียวมะม่วงก็อยากกินนะคะทำยังไงกันดี ขอจัดการย่าก่อนพ่อจ๋าไหนๆก็ขโมยมาแล้ว <laughs> เออเดี๋ยวให้เขากินหญ้าก่อนก็ได้ตาอ้วนแป๊บหนึ่ง นะพ่อจ๋ากินหญ้าก่อนค่ะเออนั้นไว้ฝากไว้ให้พ่อแสนด้วยให้น้องนางกินแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ พอดีเขามาอาบน้ำอันนี้อาบแต่เช้าเลยนะคะแม่แม่อากาศร้อนร้อนเลยนะคะคิดถึงทุกๆท่านเลยนะคะน้องนิกก็ช่วงนี้ก็อาจจะถ่ายวิดีโอในบ้านก่อนแล้วกันนะคะแม่แม่อาจจะยังไม่ได้ออกไปนอกบ้านสักเท่าไหร่ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะก็กำลังฟื้นฟูทั้งร่างกายตัวเองด้วยแล้วก็ปรับตัวกับเบบีด้วยนะคะอ่าแต่ว่าพี่ตาแป๋วเราก็ดูแลดีเหมือนเดิมนะคะรับประกันได้เลยค่ะ
อยากกินข้าวอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงทำยังไงเนี่ยทำยังไง
อะไรคะลูก อูอยากกินหนูอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงพ่อจ๋าดูตาโอ้โห
ทำยังไงทำยังไง
โอ้อยากกินแรงค่ะพ่อจ๋า
ทำดีก่อนทำดีก่อน โอ
โอ้้ขาเรียวแรงขาอ่อนหมดเลยค่ะแม่แม่ งามงามก่อนงาม ข้าวเหนียวด้วยนะคะพ่อ หนึ่งของชามข้าวเหนียวมะม่วงงับอือทำไมฟินขนาดนี้เหลือไว้ให้พ่อจ๋าด้วยนะคะ
อืม
เออนี่ข้าวเหนียวแอปเปิลค่ะ <laughs> เออถูกใจมากเลยพอแล้วค่ะ โอ้ดูเนาะดูเนาะดูเนาะ หนึ่งสองงับอือ ทำไมมันฟินอย่างนี้ล่ะพ่อจ๋า ดูค่ะดูตาดูตาดูตาเด็กน้อยชอบนะคะ
ขอบคุณค่าด้วยจ้าก่อนเสียงด้วย
หนึ่งสองเอาอีกพ่อจ๋า
เสียงด้วย
อุ้ยเสียงขอบคุณค่าดังมากเลยหนูถูกใจแรงนะลูกนะ ว้าว โบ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 มาตกน้องตกใจลูก <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะแม่แม่พอดีเอ่อเจ้าแรมโบ้มาพี่ตาแป๋วเขาตกใจนะคะ
น่ารักก่อนน่ารักจริงๆก่อนน่ารักก่อนน่ารักชู
น่ารักให้แม่แม่ดูด้วยนะ
น่ารักก่อนน่ารัก
โอ้น่ารั กว้าว ขอบคุณค่าด้วยค่ะ โอ้โหป้าป้า ต้องแบ่งพ่อจ๋ากินด้วยนะคะอยู่ด้วยกันสองคนก็ต้องรักกันนะคะเอาเอาเสียดายเสียดายพ่อจ๋า เออ แบ่งพ่อจ๋ากินด้วยนะคะ
ครับก่อนครับ
ครับด้วยครับเออเออแบ่งกันแบ่งกัน ใจเย็นๆน้องนางอย่าบังพ่อแสนสิลูกเออเออดูดู อ่าเดี๋ยวให้พ่อจ๋ากินด้วยครับโอ้รีบแรงรีบแรงรีบแรงหิวแรงครับผมหิวแรงครับผม เออกินทั้งแอปเปิลข้าวเหนียวกินทั้งเอ่อมะม่วงนะคะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมะม่วงใดๆเอ่ยโอ้โห ถูกใจมาก
ลงก่อนนั่งลงก่อนไหนนั่งลงก่อนรีบลงลงลงนั่งลงก่อนนั่งลงไหนใครอยาก้อยากกินนั่งลงก่อนนั่งลง
ถูกใจมาก โอ ย ใครอยากกินทำยังไง
ลงลงย่าลงลง
ว้าวหนูอยากกินค่ะพ่อจ๋า
รีบลงลง
พ่อจ๋าหนูอ้อนๆหนูอยากกินหนูอยากกินแล้วค่ะโอ้ยตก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 
ย่าลง
โอ้ยอยากกินแรงนะคะอยากกินข้าวเหนียวมะม่วง อืมเอ็นดูเจ้าตัวน้อย
เอาพ่อแสนย่อลงก่อนแล้วแจลงแจลง
เอ็นดูเจ้าตัวน้อยไม่ลุกด้วยนะคะนั่น ไม่หมดไม่ลุกค่ะพ่อจ๋า
อาสู้มันสู้อาสู้
อ๋อหนูอยากกินเนาะหนูอยากกินค่ะ
ย่อลงย่อลงเลยย่อลงย่อลงัย่อลง
คร บครับครับอุดูพ่อแสนยอดดูพ่อแสนขอครับขอขอ
ย่อลงย่อลง ย่อลงย่อลงย่อลงย่อ
อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงแล้วครับขอครับโอ้หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูจะกินทั้งถาดเลยหนูจะกินทั้งถาดเลยนะ โอเคแถมเสียงตดให้ด้วยค่ะยามเช้านี้ไม่ลุกอีกหนูไม่ลุกหนูไม่ลุกยังไงหนูก็ไม่ยอมนะ โอ้โหหนูไม่ยอมใครทั้งนั้นเลยนะ โอ้ <laughs> เอาเดี๋ยวพาน้องนางเข้าที่พักก่อนให้พ่อจ๋าเก็บกวาดทำความสะอาดก่อนนะคะอ่ะเดินตามแล้ว
รีบย่อลง
เขาอยากกินไงไม่ค่อยได้กินข้าวเหนียวมะม่วง
อุ้ยอุ้ย
เออ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินผลไม้นะ <laughs> ดูวิ่งตามโอ้ยเอ็นดูจังเลย
เอาทำยังไง
เออดูค่ะแม่แม่อยากกินนะคะอยากกิน
เดี๋ยวเลยใส่ก้นใส่ก้นไหนจะแดงลืมยังใส่ก้นยังไง
<laughs> เอ อหนูก็อยากกินนะลูกเนาะ
ใส่ก้นยังไงใส่ก้นก่อน
อืมฉายชะโพกฉายชะโพกปึ๊ดจำปึ๊ดปึ๊ดจำปึ๊ด <laughs> เออตื่นมาอาบน้ำแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ผิวสวยไหมคะ
เก่ง สวัสดีค่ะก่อนขอบคุณค่ะด้วยจ้าสวยยอด้วยยอด้วยก่อน
ขอบคุณค่ะแม่แม่ด้วยค่ะ โอ
ชุ่มก่อนชุ่ม ชุ่มก่อ้นชุ่ม
ว้ายโยกขาไปขึ้นไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรกำลังอิ่ม <laughs> กำลังอิ่มอิ่มนะคะกำลังอิ่มอิ่ม
นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงฮึบฮึบ
หาอะไรลูก
นั่งลงก่อนย่าลง
เอาอะไรดีโอ้นั่งลงนั่งลงทำยังไง
นั่งลง
ว้าว <laughs> ยกไม่ค่อยขึ้นหรอกเพราะว่าตัวอ้วน
นอนหลับยังไงเชื่อง
<laughs> โอ้ยดูค่ะแม่แม่ อาบน้ำมาตั้งแต่เช้าก็อยากเล่นนะคะผ่อนคลายแต่เช้า <laughs> อุ้ยบอมแมมเหมือนเดิมแล้ว หวาย
เฮ้ย
ดึงหางอีกแล้ว ดึงหางอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
แสบจริงๆนะคะ แม่แม่ เจ้าหมูก็ยามเช้านะคะ เมื่อกี้ก็ก่อนจะถ่ายวิดีโอก็พาเขาออกเดินค่ะ พาเขาออกเดินไปบริเวณข้างในศูนย์โคชศึกษาฝั่งนู้นนะคะ กลับมาก็ให้เขากินข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ เป็นการให้กำลังใจกันอีกทางหนึ่งนะคะ พาเขาออกเดินกลับมา เขาได้กินเขาก็จะจำค่ะ ว่าสิ่งที่เขาทำมันดีมันน่ารักนะคะ อ๋อเราก็ส่งเสริมเต็มที่ค่ะ
ดึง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 
โอ้
ดึง
โอ้ฝุ่นตลบเลยจ้าพ่อจ๋า
โอ้ย
จ้าอ่ะเดี๋ยวพ่อจ๋า
ไอ้กรี๊ดไอ้กรี๊ดตอนเช้าก่อนกรี๊ดเสียงกรี๊ดนั่งเลยกรี๊ดเนาะ อ่ะกรี๊ดก่อนไอ้กรี๊ดไงกรี๊ดเนาะเอา
ลืมคิดแล้วลืมคิดแล้ว
อ่ะกรี๊ดก่อนกรี๊ดเนาะกรี๊ดก่อนเลยหูมามือมามือ
เคาะปากเคาะปากเคาะปาก
อ่ะกรี๊ดมากรี๊ดนะกรี๊ดดังๆเลยนะกรี๊ดก่อนกรี๊ด
จะเอาท่าจบเลยนะนั่น
เอออ่ะกรี๊ดนะกรี๊ดนะกรี๊ดนะ อ่ะกรี๊ดเลยกรี๊ดก่อนกรี๊ดดังๆเลยกรี๊ดนะกรี๊ดนะ
โอ้ โอเคค่ะ
โอ้ย
มาเดี๋ยวพ่อจ๋าเอาหญ้าแม่ปุ้มให้เด็กๆกินเลยก็ได้ค่ะ เออเดี๋ยวผูกน้องนางก่อนนะโอ้หนูยังอยากกินค่ะ
ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าก่อน
โอ้ยดูดูดูค่ะแม่แม่ดูดู
หลานไปไหน
ดูคลานดูคลาน
โอ้
โอ้หนูอยากกินแรงหนูอยากกินแรงเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ทำให้ใหม่ลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อมาใหม่นะเออพรุ่งนี้ไปซื้อมาใหม่ให้น้องนางกินคนเดียวเลยนะ ว้าว โอ้หนูไม่ยอมหนูอยากกินวันนี้หนูจะกินวันนี้ หนูไม่อยากกินพรุ่งนี้หนูอยากกินตอนนี้แม่จ๋าหนูไม่ยอมนะโอ้หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอม โอ้ไม่ยอมไม่ยอม โอ้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม โอ้พรุ่งนี้ลูกพรุ่งนี้แม่ขอโทษแม่ขอโทษเออเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้เดี๋ยวกินใหม่โอเคไหมคะ ยอมไหม
ค่าก่อนโอเคไหมโอเคไหม
เออ โอเคไหมคะ
โอเคไหมครับไหน
โอเคเนาะ
โอเคไหมไหนโอเคโอเคก่อนนะพูดโอเคชิโอเคไหม
โอเคไหมคะ
โอเคไหมไหนเสียงก่อนโอเคก่อนโอเคค่าก่อนเร็วค่าก่อนโอเคค่าด้วย โอเคค่าก่อนไหนเสียงยังไงเสียงก่อน
ไม่ตอบไม่ตอบ หนูจะกินวันนี้
เสียงยังไงเสียงยังไงเสียงยังไง
ไม่คุยกับพ่อจ๋าแล้วไม่คุยด้วยแล้ว
โอ้ ยหนูงอนหนูงอนแล้ว
งอนแล้วหันหนีแล้ว ไปพิงเสาแล้ว โอ้ยทำไมมันโศกเศร้าแท้ละลูก
อ่าไม่เอาไม่เอา
ไม้กวาดไม้กวาด เอ้ยคือมันโศกเศร้าแท้เนาะ หนูอยากกินวันนี้เนาะโอ้ยจะปีนเสาด้วย โอ้ยตาอ้วนดูค่ะ เออเอา ไม่ได้หยังละนั่น หนึ่งสองสามตีลังกา ตึง
มามาอยู่ในของที่เยอะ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 ไป
ป่าป่าเข้าที่กินหญ้าดีกว่า
มาเร็วมาเร็วเยอะ
กินหญ้าดีกว่าพวกเราดูค่ะ อ้วนตุ๊ปุเลยค่ะแม่แม่
มา เยอะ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 
เข้าที่ดีกว่าเข้าที่ดีกว่า
มาเร็วมามาเยอะมา มามานี่เร็ว
อาบน้ำตอนเช้าเช้าก็สดชื่นเล่นดินเนี่ย happy นะคะแม่แม่ ไป ดูพ่อจ๋ายืนมองแล้ว ทำอะไรกันนะ เอ่อย่ามัดตาอ้วนบอกเขาย่ามัด อ๋ออันนี้ก่อน อ่านะคะ ก็กิจกรรมยามเช้าๆนะคะ แม่ๆต้องขออภัยด้วยนะคะ ตาอ้วนพาลูกนางออกไปเดินน้องนิกไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาฝากแม่ๆเลย พอดีคุณหมอยังไม่แนะนำให้ขับรถเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวถึงเวลาขับรถได้เนี่ยอีกไม่นานเกินใจรอแน่นอนนะคะ แม่ๆเดี๋ยวกลับมาแน่นอนนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวผูกน้องนางไว้ก่อนค่ะทำไมต้องผูกน้องนะคะ ถ้าไม่ผูกน้องก็จะวิ่งเล่นรอบบ้านเลยค่ะ อาจจะเป็นอันตรายต่อตัวน้องเองนะคะ ไม่ว่าจะไปชนนู่นชนนี่ชนนั่นนะคะ น้องอาจจะได้รับบาดเจ็บได้ หรืออาจจะเป็นอันตรายต่อบุคคลอื่นนะคะเพราะว่า
จะทำให้น้องนิสัยไม่ดี
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราอยู่กันในชุมชน เราอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ แม่แม่เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ ก็ต้องเซฟทุกคนก็รักชีวิตตัวเองหมดเลยนะคะ อืมต้องผูกไว้จริง ๆนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นช้างบ้านนะคะ น้องเป็นช้างบ้าน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าปล่อยเขามากๆบ่อยๆ ในพื้นที่บ้านเนี่ย เขาจะจำว่าเวลาอยู่ที่บ้านเนี่ย วิ่งเล่นวิ่งอะไรได้ แล้วในอนาคตถ้าเขาโตไป เขาอยู่แต่ในบ้านเขาจะติดนิสัยวิ่งอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่นิ่งกับเขาสักทีเนาะนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขอแม่ๆเข้าใจเราตรงนี้ด้วยนะคะอ่าเราก็อยากให้ลูกนิสัยดีเนาะแม่ๆค่ะ ไม่มีใครอยากให้ลูกเอ่อนิสัยตื่นวิ่งกลัวอะไรไม่มีนะคะ โอเคค่ะ ยังไงสำหรับวันอาทิตย์วันนี้และทุกๆวันต่อๆไปนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี น้องมินนี่ มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับเช้านี้ก็มาฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้ ฝากแม่ๆรอติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ ยังไงกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด็กอ้วนด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ